สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะนำเสนอข่าวฟุตบอลรอบโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายตัวการเสริมแนวรุกการเสริมแนวรับหรือข่าวต่างๆในโลกของฟุตบอลนะครับให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ subscribe กันด้วยนะครับ มากันที่ข่าวแรกล่าสุดเลยนะครับมาแล้วสเปอร์คว้าดาวรุ่งชุดสเปนโอลิมปิกสลับขั้วรามิรา ท็อตแนมฮอสเปอร์ประกาศยืนยันคว้าตัวไบอันกริลปีกดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุด U ยี่สิบสาม ปีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทพร้อมกับปล่อยตัวเอกลาเมร่ามิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินย้ายสลับขั้วกันไปอยู่กับเซบีย่าสำหรับดีลนี้ถือว่าเป็นการย้ายสลับขั้วของทั้งสองฝ่ายโดยไก่เดือยทองต้องจ่ายค่าตัวส่วนต่างให้กับเซบีย่าจำนวน ยี่สิบห้า ล้านยูโรพร้อมกับการปล่อยลาเมล่าให้กับทีมดีจากลาลิกาสเปนทั้งนี้กริลวัย ยี่สิบ ปีถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่รับการจับตามองโดยฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ถูกปล่อยยืมตัวให้ไปเล่นกับเอบาโดยมีสถิติยิงไปสี่ประตูจาก ยี่สิบแปด เกมและอยู่ในชุด U ยี่สิบสาม ของทีมชาติสเปนที่กำลังลุยศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น ก็ถือว่าไม่แย่นะครับในการย้ายสับขั้วเชื่อว่าดีลนี้ก็เป็นดีลที่พิเศษสำหรับสเปอร์เหมือนกันนะครับเพราะว่านักเตะดาวรุ่งก็มีความเหมาะสมที่จะเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะครับเพราะหลายๆทีมนั้นก็ต่างเสริมดาวรุ่งไม่น้อยเลยนะครับ มาต่อกันที่ปล่อยที่เด็ดเจอราร์ดยิ้มเรนเจอร์พลิกเฉือนเรอัลมาดริด ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสตีวีจีนะครับนายใหญ่แห่ง เรนเจอร์นะครับยิ้มหน้าบานหลังลูกทีมโชว์ฟอร์มเด็ดพลิกสถานการณ์กลับมาชนะเรอัลมาดริดสองประตูต่อหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เจอราร์ดเปิดใจว่าสิ่งแรกที่เขาสมควรที่จะชนะและทำให้ผลงานยอดเยี่ยมตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันคือทีมที่มีความแตกต่างกันแต่ทุกๆคนพยายามทำอย่างเต็มที่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆพวกเขาทำให้ผมต้องคิดหนักในช่วงสองวันเรื่องการเลือกนักเตะลงในการแข่งขันจริงสัปดาห์นี้ผมคิดว่าเรามีการวิ่งหาตำแหน่งได้ยอดเยี่ยมเล่นด้วยความดุดันผมมีความสุขจริงๆกับผลงานในเกมวันนี้และเมื่อวานทำอะไรหลายอย่างอย่างถูกต้องแต่เราก็มีพลาดไปบางอย่างในพื้นที่สุดท้ายสำหรับวันนี้เราเล่นได้ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับผมพอใจกับฟอร์มของทุกๆคนในเกมช่วงสุดสัปดาห์นี่ก็เป็นคำกล่าวของสตีวีจีหรือสตีเวนเจอราร์ดนั่นเองนะครับอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็กัปตันทีมชาติอังกฤษด้วย ซึ่งก็ ถือว่าเป็น ความสุขสำหรับ เรนเจอร์นะครับซึ่งเพิ่งได้แชมป์ลีกมาด้วยแล้วก็ มาอุ่นเครื่องแบบนี้ก็แน่นอนแล้วครับคือความสุขของทุกๆคนนะครับที่กำลังติดตามผลงานของเขาอยู่นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยแล้วกันนะครับ มาที่แมนยูล็อกเป้ากระชากซาอูลเสริมทัพหากเสียป๊อกบา ซาอูลก็เป็นเขาเรียกว่ากองกลางเนื้อหอมอีกคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะมีข่าวลิเวอร์พูลหรือว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าจะเป็นเชลซีนั่นเองแต่ตอนนี้อีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่คิดจะคว้าตัวซาอูลก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาดูกันแล้วครับว่าจู่ๆทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดจะเอาซาอูลเข้ามาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ปีศาจแดงกำลังเดินหน้าวางแผนกับฤดูกาลใหม่หลังจากที่นักเตะสำคัญอย่างปอป๊อกบากับเนมันยามาติชสองมิดฟิลด์กำลังสำคัญจะมีอนาคตที่ไม่แน่นอนเนื่องจากพวกเขาตกที่สนใจของปารีสแซงต์แชร์แมง ด้วยเหตุผลนี้แมนยูไนเต็ดจำต้องหานักเตะเสริมกำลังคนใหม่ที่มีศักยภาพคุณภาพยอดเยี่ยมมาช่วยในแดนกลางโดยชื่อของซาอูลนั้นซึ่งคาดว่ามีการฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านปอนด์หรือราวๆ ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเป็นเป้าหมายหลักที่อยากให้พวกเขานั้นอยากได้มาเสริมทัพมีความน่าสนใจซาอูลทั้งหงแดงลิเวอร์พูลมาลายูเวนตุสและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแต่คาดว่าทีมของกุนซือโอเล่กุนนาโซชามีลุ้นมากที่สุดที่จะคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนมาเสริมความแกร่งนะครับ แอดเชื่อว่าก็มีโอกาสจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยระบบการซื้อตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความแตกต่างจาก ลิเวอร์พูลหรือยูเวนตุสอย่างมากอย่างลิเวอร์พูลนี้ก็ไม่คิดจะซื้อตัวง่ายๆหรือถ้าซื้อตัวมาแล้วดีลไม่คุ้มค่าต่อให้นักเตะจะดีแค่ไหนแต่ลิเวอร์พูลนั้นก็ยังคงตระหนักถึงความคุ้มค่าอยู่เสมอส่วนม้าลายยูเวนตุสถึงแม้จะมีเงินมากมายก็ตามแต่การซื้อตัวเตะที่มีค่าตัวฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านปอนด์แบบนี้ แน่นอนฮะยูเวนตุสไม่แน่นอนส่วนมากยูเวนตุสจะชอบซื้อนักเตะที่มีสัญญาหนึ่งปีก่อนที่หมดสัญญากับต้นสังกัดอะไรประมาณนี้นะครับถึงแม้จะแพงแต่เขาก็ซื้อส่วนบาร์เซโลนาต้องพูดตรงๆเลยว่าโอกาสมีน้อยเพราะว่าการแลกตัวซาอูลและต้องขอเงินเพิ่มกับกรีซมันน์อย่างเงี้ยเชื่อว่าตราหมีไม่พอใจอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนละฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีลุ้นที่จะคว้าตัวซาอูลยีเกตเหมือนกัน มาต่อกันที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเนื่องกันเลยนะครับเจมี่โอฮาน่าอดีตมิดฟิลด์สเปอร์ระบุว่าต่อให้ตอนนี้แมนยูจะคว้าตัวเจดอนซานโชมาเสริมความแกร่งแต่แนวรุกของพวกเขาก็ยังเทียบกับทีมอื่นๆในลีกไม่ได้เลย พร้อมบอกว่าสามแนวรุกของลิเวอร์พูลถือว่าเป็นแนวรุกที่โหดที่สุดของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ โอฮาร่าเปิดเผยว่าผมคิดว่าแนวรุกสามคนของสเปอร์ยังดีกว่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอีกในกรณีที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีสุดนะ ซนเป็นนักเตะที่เก่งกว่าแรดฟอร์ดเคนเองก็เก่งกว่าคาวานี่มูล่าก็เก่งกว่าซานโชอย่างเห็นได้ชัดแต่ฤดูกาลก่อนมูล่าก็จบสกอร์ได้ดีมากๆและก็เล่นเกมในระดับสูงได้ส่วนผมมองว่าลิเวอร์พูลมีสามแนวรุกที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกจากการที่มีซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟร์มิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ในทีมพวกเขาดีกว่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่ได้ตัดสินใจจากการวัดผลของฤดูกาลก่อนนะแต่ว่าจากความสามารถและสิ่งที่พวกเขาทำและความสามารถในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดผมยังคิดว่าแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังดีกว่าแนวรุกของแมนยูด้วยซ้ำหากพวกเขาจัดแผนใช้ฟิลโฟเดนริยานมาเรสหรือว่าเอาเควินเดอบรอยมาเป็นกองหน้าขัดตาทัพแน่นอนซิตี้จำเป็นต้องซื้อกองหน้าตัวใหม่แต่ เค ดี บี ทำได้เยี่ยมกับการขึ้นไปเล่นตรงนั้นแน่นอนถ้าหากเขาเลือกระหว่างกาเบรียลเชซุสกับคาวานี่มันก็ต้องบอกได้อยู่แล้วนะครับว่าคาวานี่เก่งกว่าแต่ถ้าหากเทียบระหว่างโฟเดนกับแรดฟอร์ดคนที่เก่งกว่าแน่นอนนะก็ต้องเป็นโฟเดนนี่คือคำกล่าวของเจมี่โอฮาร่านะครับเขาได้บอกไว้ว่ากองหน้าที่ดีที่สุดสามแผงหน้าก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟร์มิโนแล้วก็มาโฮเหม็ดซาลาห์นะครับแล้วก็ ไม่ได้ตัดสินใจจากนัดที่ผ่านมาหรือฤดูกาลไหนแต่เขาตัดสินใจจากความสามารถที่ได้ลงในสนามนั่นเองนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับลองมาโพสต์ใต้คอมเมนต์คุยกันได้นะครับเรื่องของที่เจมี่โอฮาร่านั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับ มาต่อกันที่อาร์เซนอลจ่อเปิดตัวแข้งรายที่สามช่วงซัมเมอร์นี้เบนไวท์ประกาศหลังจากไบรตันเตรียมเดินเข้ารับการตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลในคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้หลังจากปืนใหญ่บรรลุข้อตกลงกับนกหนังหนวลได้แล้วในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ตามรายงานของ Sky Sports สื่อดังจากอังกฤษไวท์วัย ยี่สิบสาม ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลอย่างหนักช่วงซัมเมอร์ก่อนเดอะกันเนอร์เคยโดนไบรตันปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทและ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทก่อนที่จะมาได้ข้อสรุปกันที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับกระทั่งล่าสุดไว้จะเดินทางเข้ามาเปิดตัวกับยอดทีมแห่งกรุงลอนดอนในวันพุธนี้หลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งเดินทางกลับจากการพักร้อนที่ประเทศกรีซทั้งนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดไว้จะกลายเป็นนักเตะรายที่สามของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ต่อจากนูโน่ ตาวาเรสแบ็กซ้ายจากเบนฟิก้าและอัลแบร์ซัมบีโลกองกามิดฟิลด์จากอันเดอร์เรสนั่นเองนะครับ มากันที่ ข่าวนี้เลยนะฮะ เคซี่ตอบแล้วหลังมีข่าวกับหงแดงลิเวอร์พูลฟรองค์เคซี่กองกลางเอซีมิลานสโมสรชั้นนำแห่งศึกกันโชซีอากล่าวว่า ตนยังไม่อยากย้ายออกจากทีมแต่อย่างใดหลังจากหลายวันที่ผ่านมามีข่าวกับลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์สองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์เป็นตัวหลักให้กับมิลานมาโดยตลอดฤดูกาลที่แล้วเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนถึงยิงไปถึง สิบสาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีก สามสิบเจ็ด นัดอย่างไรก็ตามอนาคตของเขาก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเพราะตอนนี้เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น แข้งวัยยี่สิบสี่เผยว่าผมภูมิใจมากที่อยู่กับมิลานผมไม่มีความตั้งใจที่ย้ายออกจากทีมแม้แต่นิดเดียวแน่นอนผมอยากอยู่กับทีมไปตลอดกาลผมจะแก้ไขทุกอย่างหลังจากเสร็จศึกโอลิมปิกเกมไปแล้วผมอยากอยู่กับมิลานเปาโลมาดินีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรที่รู้ถึงความรู้สึกของผมดีผมอยากเป็นประธานเคซี่มีฉายาว่า President ซึ่งแปลว่าประธานของมิลานไปตลอดชีวิตนั่นแหละนี่ก็คือคำกล่าวของเคซี่นะครับฟรองค์เคซี่กองกลางชาวไอวอรี่โคสต์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกความเคลื่อนไหวของโลกฟุตบอลนะครับทั้งนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับและมีข่าวฟุตบอลอัปเดตใหม่เราจะรีบมารายงานให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ